การประพฤติ ปฏิบัติธรรมนั้น เบื้องต้น เราต้องฟังธรรมะ เมื่อเราฟังธรรมะแล้ว เราจงน้อม เอาสิ่งที่ได้ยินได้ฟังนั้น เข้ามาประพฤติ เข้ามาปฏิบัติ และพิจารณาว่า เมื่อเราทำตาม ในสิ่งที่เราได้ยินได้ฟังแล้ว ผลที่เกิดขึ้นนั้น เป็นอย่างไร อันนี้แหละเรียกว่า การประพฤติปฏิบัติธรรม ในเบื้องต้นนั้น องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงสอนให้เราใช้สติ และสัมปชัญญะ คือมีความระลึกรู้อยู่ตลอดเวลาว่า จิตใจของเรานั้น คิดปรุงแต่งอะไรอยู่ แล้วก็พยายามใช้ตัวสติสัมปชัญญะ ดับความคิดความปรุงแต่งเหล่านั้นได้ การที่เราจะละ ออกจากความคิดได้นั้น เราต้องมีจิตของเรา เกาะอยู่กับสิ่งหนึ่งสิ่งใด อุปมาอุปไมยว่า หลายสำนักนั้น จะสอนให้มีสติ และจับอยู่กับสิ่งหนึ่งสิ่งใด อย่างเช่น สายหลวงปู่มั่น ก็จะสอนให้ภาวนา ดูลมหายใจเข้าออกพุทโธ หรือหลวงพ่อจรัญ ก็จะสอนว่า ยุบหนอ พองหนอ เพราะฉะนั้นแล้ว สายไหนก็ไม่สำคัญ สำคัญที่สุดนั้น คือ สายสติ และสายปัญญา อันนี้แหละสำคัญที่สุด เพราะถ้าเรามีความรู้ตัวทั่วพร้อม รู้ว่า สังขารกำลังปรุงแต่ง กำลังนึกกำลังคิดอะไรอยู่ ก็ขอให้เรารู้เท่าทัน เมื่อเรามีสติ รู้เท่าทันจิตแล้ว ความคิดทั้งหลายนั้น ก็จะหยุดจากความปรุงแต่ง ทั้งหลายทั้งปวง พระพุทธเจ้าของเรานั้น พระองค์จึงสอนให้พวกเราพยายาม ที่จะฝึกให้มีสติ สัมปชัญญะ อยู่ตลอดเวลา การที่เราเอาสติสัมปชัญญะ มาตามรู้ ความคิดความปรุงแต่งนั้น อันนี้ก็เป็นการปฏิบัติธรรม เพราะการปฏิบัติธรรมแบบนี้ เป็นสิ่งที่ยาก ทำไมถึงบอกว่าเป็นสิ่งที่ยาก ก็เพราะว่าบางครั้งบางคราวนั้น เราปล่อยให้ ความคิดปรุงแต่ง ปล่อยไปตามยินดียินร้าย ในอารมณ์ที่เกิดขึ้น เราไม่รู้ตัวว่า เรากำลังปรุงแต่ง เรากำลังคิด เราปล่อยให้จิตของเรานั้น ยินดีรับในอารมณ์ ที่เกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลา แต่ว่าถ้าพวกเราทุกคน ฝึกสติ มีตัวรู้ และระลึกได้ที่เรียกว่าสัมปชัญญะ อยู่ตลอดเวลา แม้มีความคิดปรุงแต่ง ไม่ว่าความคิดปรุงแต่งนั้น จะเป็นความทุกข์ หรือจะเป็นความสุข สติและสัมปชัญญะ จะไม่ไปยินดี กับอารมณ์กับสิ่งเหล่านั้น เพราะฉะนั้นแล้ว อยากจะบอกพวกเราทุกคนว่า ลองฝึกสติสัมปชัญญะกันดู เมื่อฝึกแล้วแล้วเราได้อะไร ผลที่เกิดขึ้นคืออะไร ลองทำดู